ปัญหาใต้ตานะครับเป็นปัญหาที่หลายๆ คนนี้ปวดหัวมากๆครับไม่เฉพาะกับผู้ชายผู้หญิงนะครับเด็กคนแก่วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะครับผมทุกคนสามารถที่จะมีปัญหาเรื่องของใต้ตาได้ทั้งนั้นนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผมปัญหาใต้ตานะครับเป็นไม่ได้เกิดจากความชราภาพของตัวเซลล์อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องมากมายดังต่อไปนี้ครับหลักๆนะครับผมคนที่มีปัญหาใต้ตานะครับหรือว่าที่หลายๆคนจะเรียกกันพวกปัญหาหมีแพนด้าเนาะเกิดจาก2ปัจจัยหลักนะครับเรื่องแรกนั้นก็คือเรื่องของการที่เรามีการอักเสบซ้ำซ้อนภายใต้ผิวหนังนะครับบางคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับมักจะมีอาการคันตาร่วมด้วยบางคนคันจมูกหรือว่าคันบริเวณหน้าร่วมด้วยนะครับมีน้ำตาไหลหรือว่าบางคนมีตาขาวบวมๆก็เป็นได้นะครับซึ่งการอักเสบเหล่านี้แหละครับจะทำให้เกิดเม็ดสีมากกว่าปกตินะครับสมมุติว่าตัวอย่างนี่คือชั้นผิวของเรานะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน5ชั้นนะครับตั้งแต่ชั้นหนังกำพร้าลงไปจนถึงชั้นข้างล่างสุดนะครับผมจุดต่อระหว่างตัวชั้นหนังแท้นะครับกับบริเวณชั้นที่เป็นคอลลาเจนหรือว่าพวกกลุ่ม baby fat ตรงบริเวณนี้แหละครับจะเป็นบริเวณที่มีเม็ดสีนะครับเกิดขึ้นนะครับจากการที่มีการขยี้ตาบ่อยๆมีการเสียดสีจากการที่เราขยับขยี้หรือว่าจับใต้ตานะครับหรือว่าการอักเสบที่เกิดจาก การแพ้ต่างๆนะครับว่าจะเป็นแพ้ฝุ่นแพ้เกสรหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมักจะเกิดในคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นั่นเองครับ และหลายๆคนนะครับผมที่ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอนะครับผมเครียดอ่านหนังสือหนักนะครับแล้วบอกว่าเป็นหมีแพนด้านะครับหรือว่าใต้ตาดำเนี่ยครับหลักๆเกิดจากการที่มันมีการอักเสบอย่างละหน่อยและเป็นเรื่อยๆนะครับทำให้มีการสร้างเม็ดสีมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คนเป็นโรคภูมิแพ้นะครับมีใต้ตาคล้ำนะครับนั่นก็เกิดจากการที่หลายๆคนนั้นเป็นภูมิแพ้อากาศครับซึ่งการเป็นภูมิแพ้อากาศนั้นนะครับจะทำให้จมูกนั้นมีความคัดนะครับหรือว่ามีอาการบวมของเนื้อเยื่อจมูกนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับผมจะเป็นตัวที่ทำให้เลือดนะครับที่มาเลี้ยงในบริเวณไซนัสนะครับบริเวณที่อยู่รอบตาเนี่ยไม่สามารถ flow ได้ดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมี venous congestion ก็จะทำให้เกิดภาวะใต้ตาคล้ำได้นะครับสำหรับการรักษานะครับผมหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของใต้ตาดำแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์นะครับซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีในการแก้ไขก็จริงนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ใช้ในการแก้ไขสิ่งที่ผมพูดไป2สาเหตุนั้นแต่จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เกิด aging process คือมีการกร่อนของกระดูกทำให้เกิดเบ้าลึกโบเข้าไปการเติมฟิลเลอร์เพื่อทำหน้าที่แทนตัวกระดูกที่กร่อนลงไปจะช่วยให้ดูตาสว่างขึ้นจากการที่มันมีพื้นที่สะท้อนแสงมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นปัญหาจาก2แบบแรกนะครับเช่นอายุน้อยๆใต้ตายังไม่ได้กร่อนเลยทำไมถึงมีความคล้ำเนี่ยนะครับจาก2สาเหตุนั้นจะต้องแก้ด้วยสิ่งนี้นะครับ ในกลุ่มแรกเลยนะครับผมในกลุ่มที่มีการอักเสบซ้ำซ้อนและเกิดการสร้างเม็ดสีในบริเวณชั้นนี้นะครับการรักษาที่ดีที่สุดจะเป็นกลุ่มเลเซอร์ครับซึ่งปัจจุบันเลเซอร์เม็ดสีดำนะครับที่สามารถกำจัดเม็ดสีได้ละเอียด แล้วก็มีความเฉพาะเจาะจงนะครับจะเป็น Picosecond Laser นั่นเองครับโดยโหมดที่เราทำจะไม่ใช่โหมดหน้าเลือดนะครับแต่ว่าจะเป็นโหมดที่เราทำเพื่อกำจัดเม็ดสีหรือว่าโหมดโทนนิ่งนั่นเองครับ สาเหตุที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของ venous congestion นี่เลยครับ venous congestion หรือว่าการคั่งของเส้นเลือดดำนะครับ ซึ่งจะเกิดในชั้นที่อยู่ชั้นลึกเนี่ยนะครับผมชั้นนี้นะฮะเห็นเส้นเลือดดำนี้เนาะนะครับ การรักษาที่ดีสุดยังเป็นเลเซอร์นะครับ แต่ว่า picosecond laser อาจจะไม่ใช่ choice แรกแล้วนะครับ ตัวที่จะมาเป็น choice แรกในการกำจัดเส้นเลือดนะครับผมก็คือเลือดดำนะครับที่อยู่ในตัวเส้นเลือดดำเนี่ยนะครับ จะเป็น V-beam นั่นเองนะครับผมเป็นการรักษาโดยการใช้ Pulse Dye Laser นะครับคือกลุ่มเลเซอร์ที่มีความเฉพาะเจาะจงต่อฮีโมโกลบินสำหรับคนไหนที่มีปัญหาทุกข์ทรมานใจจากการที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำนะครับผมก็อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะต้องรักษาด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาที่จำเป็นจะต้องรักษาให้เปลืองเงินมากมายเลย หลายๆ คนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำนะครับเพียงแค่เรานอนเพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอเนี่ยแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์อาจจะเป็น eye cream หรือว่าครีมทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมก็จะช่วยให้ใต้ตาสีสว่างขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงๆไม่ว่าจะเป็นจากโรคประจำตัวเดิม หรือว่าจากการที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างได้ การแก้ไขก็เป็นอย่างที่ผมพูดด้านหน้านี้นะครับ